สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขึ้นมารอบสองแล้วนะคะสำหรับวันนี้ วันพุธที่ 29 ตุลา วันสิ้นเดือน วันสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจ ค่าใช้จ่ายเริ่มมา สู้ๆไปเนาะพี่น้อง วันนี้เราก็มีภารกิจ อ้าว เดี๋ยวลืมขอโทษ พี่อนุวัฒน์บอกว่าต้องให้ถ่ายภาพกว้าง พอดีเป็นวันที่หมอก็นัดลูกสาวคนโต ในการรับวัคซีนเข็ม2เนาะ ได้รับ วัคซีนเข็มที่2และตรงกับที่เราจะต้องมาประชุม เกี่ยวกับกองทุนหมู่บ้าน ในรอบ1 ปีแล้วมั้งที่เราไม่เคยได้ประชุม ยังไม่ได้ประชุมกันสักครั้ง ก็น่าจะมีภารกิจอะไรมากมายที่เราจะต้องเข้าประชุมเนาะเนื้อหา เพราะอัดอั้นมา ในระยะ เวลานานแล้ว แล้วก็เลยติดรถมากับลูกสาว มาด้วยกัน เพราะสถานที่ที่เดียวกัน เรานัดประชุมเขานัดประชุม9 โมง แต่เราก็ต้องรีบมาตอนนี้เวลา 7:20 ลูกสาวก็ต้องรีบมาเอาคิวนะเพื่อจะ มารับ วัคซีนเข็มที่2ก็เลยได้บอกกับลูกสาวไปว่า ให้กินยานะแต่เหมือนแม่ ด้วยความที่รั้น ตัวเองก็มีโรค ความดันแล้วก็ไขมัน ด้วยความที่ว่าอยากจะทดสอบว่ามันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับเราไหม ฉีดมาวันแรกก็ไม่เป็นไรนะ ทั้งวันนั่นแหละหลังจากฉีดมาทั้งวันก็ไม่เป็นไร เพื่อนบ่นเจ็บแขนแต่เราไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น แต่พอนอนกลางคืนตอนเช้ามาก็มีไข้ ลุกไม่ขึ้นเลย ก็เลยได้บอกลูกสาวว่า กินยาแก้พาราไปก่อนเถอะ เพราะเขาก็มีภาระที่จะ ต้องทำทุกวันก็คือทำขนมปังส่ง ยังไงเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวพี่อ้อมมารีวิวเรื่องขนมปังของลูกสาวที่ส่ง อร่อยนะคะ ทั้งตำบลก็อุดหนุนค่ะ อร่อย อร่อยได้อร่อยเหมือนกัน ก็ถือว่าใช้ได้อะค่ะ ตามความรู้สึกของเราคือขนมมันนุ่มหอม ยังไงก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ หน้าอำเภอเนาะ ก็ ไปดูมันคนเยอะหรือเปล่าวันนี้ที่เขามาฉีดวัคซีน ก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของเด็กนักเรียนเนาะ ช่วงของเด็กนักเรียนที่มารับ การฉีดวัคซีน มานะคะพี่น้องยังไงก็ขอเชิญชวน เราชาวไทยทุกคนที่มีสิทธิ์ได้รับโอกาสในการฉีดยา วัคซีน เพราะว่าต่อไปเนี่ย เราไปไหนมาไหน เขาต้องกำหนดเนาะ ว่าคุณได้รับยาครบไหม เพราะว่าเห็นเขาคุยทาง โทรทัศน์ออกข่าวว่าต่อไปนี้เหมือนจะมีมาตรการแต่ละจังหวัดว่า เข้าหน่วยงานภาครัฐหรือธนาคาร เขาจะถามคุณว่าคุณ ฉีดยาครบ2 เข็มหรือยังเนาะ เหมือนจะมีป้ายแขนคอก็ว่าได้ ถ้าใครเข้าหมอพร้อมไม่เป็นเนาะ ยืนยันสถานะตัวเองว่าฉีดยามาครบแล้ว ถึงจะไปไหนมาไหนแบบอย่างปลอดภัย เรื่องของเรื่องก็คือเขาก็ห่วง ตัวของเราเองนี่แหละ ถึงจะฉีดไข้ฉีดบวก ก็ต้องไปเนาะ เพราะเมื่อก่อนพี่อ้อยก็ไม่คิดจะฉีดหรอก แล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่ฉีด ฉีดแต่ช้า จะรอเอาซิโนฟาร์มว่างั้น แต่มันมาช้า เรา ต้องเดินทางนะ เราก็เลยต้องไปรับ เอฟเฟกต์เกิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะ แต่ก็ประสบการณ์ ก็เลยมาเล่าสู่ฟังแล้วก็บอกลูกสาวว่า ให้ทานยา มิฉะนั้น บางคนก็ ท้องเสีย แต่ละคนไม่เหมือนกันที่สอบถามมาเนาะ แต่ส่วนมากก็จะมีไข้นั่นแหละ เพราะว่า เหมือนมันไปกระจาย ตามที่หมอคนนั้นบอกนะ ลืมชื่อเขา เขาพูดในช่อง YouTube นี่แหละ เขาบอกว่า หมอไม่บอกว่าไม่ต้องกินยา เราก็ลองฟังเขา เหมือนมันไปต่อต้านในร่างกายของเราอะ พี่อ้อยคิดนะเนาะ แต่มันก็แย่ แต่มันแย่จริงๆ ก็เลยบอก ทานยาไว้เถอะ ตอนนี้เราติดไฟแดงนะ ยังไงก็ถึง คุยไปเรื่อยๆให้ได้ครบ8 นาที เพราะตอนนี้พี่อ้อย ทำช่อง YouTube ขึ้นมายังหาคอนเทนต์เนื้อหาอะไรยังไม่เป็นหลักแหล่ง อย่างที่พี่อ้อยพูดไปเนี่ย อันดับแรกก็คือ หาสิ่งดีๆในจังหวัดพิษณุโลก 2 หาสินค้าโอท็อป เพื่อเปิดช่องทางการขาย ตอนนี้พี่อ้อยก็ส่งออเดอร์ปลาส้ม ให้กับคนรู้จักเยอะแล้ว <coughs> ใครสนใจก็สั่งมาได้นะคะ ปลาส้ม แต่ ราคาก็ไม่สูงนะคะ แต่ว่า ทาง FC ต้องออกค่าส่งเอง ถ้าอยากจะลองปลาส้มทางพิษณุโลกเนาะ ยังไงสนใจก็ทัก แชทมาใน Facebook ก็ได้ เพราะว่าในช่อง YouTube เรายัง ก็เข้ามาดูค่ะ มีสินค้าอะไรเยอะแยะมากมายในเมืองพิษณุโลกเนาะ ตอนนี้ จะเข้าสู่หน้าหนาว แต่ไม่ใช่หน้าหนาว <laughs> ฝนยังตกอีกพี่น้อง น้ำก็มา ยังไงคลิปนี้พี่อ้อยก็ขอ ไม่ต้องถึงเป็นนาทีก็ได้เนาะ ก็จะถึงที่เป้าหมายที่เราจะต้องลงไปแล้ว ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ